สื่อประกอบการเรียนการสอน วิชา ภาษาไทย เรื่องคำอุทาน โดยคุณครูธิดากาญจนะ โรงเรียนบ้านบางขนุน สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำอุทาน นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าคำอุทานนั้นคืออะไร วันนี้คุณครูก็มีบทเพลงมาฝากจำนวนหนึ่งบทเพลง ชื่อบทเพลงว่าคำอุทาน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปชมและฟังพร้อมกันเลยค่ะ
คำอุทาน คำอุทาน นั้นมันเป็นอย่างไร แบ่งออกเป็นสองประเภท เรามาเรียนรู้กัน เฮ้ คำอุทาน คำอุทาน คำประเภทที่หนึ่ง นั้นเป็นคำแสดงอาการ อารมณ์ความรู้สึก ดีใจเราร้องชัยโย ถ้าถูกก็เพราะเสียใจ จำไว้นะเด็กๆ ยังมีเอ๊ะอุยอีกด้วย ไม่อยากใช่ไหมคนดี ต้องมีอัศเจรีท่องจำไว้นะคนดีรู้ไหมสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ คำอุทาน คำอุทาน คำประเภทที่สอง เป็นอุทานประเภทเสริมบท ให้คำนั้นงดงาม เติมตรงกลางให้คล้องจอง ให้สละสลวย ดังคำว่าวัดวาอาราม และถ้วยโถโอชาม อีกอย่างคือเติมข้างหน้า หรือว่าข้างหลังก็ได้ ตัวอย่างที่ว่านั้นคือ หนังสือหนังหาอยู่ยา อีกทั้งลืมหูลืมตาท่องจำไว้นะคนดี ยังมีอีกตั้งมากมายเลยนะที่ต้องเรียนรู้กันไป
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ฟังเพลงคำอุทานไปแล้วสนุกใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราไปเรียนรู้ความหมายของคำอุทานกันต่อเลยค่ะ อุทานคือเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เพราะฉะนั้นคำอุทานจึงหมายถึงคำที่ใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ ตกใจ เรามาดูคำอุทานกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คำอุทานคือเสียงที่เปล่งออกมาอาจจะเป็นคำ เช่น แหม่ อ๋อ โอ๊ย หรือว่าอาจจะเป็นวลี เช่น เวรกรรมจริงหนอ หรืออาจจะเป็นประโยค เช่น ไฟไหม้เจ้าค่ะ เรามาดูชนิดของคำอุทานกันนะคะ คำอุทานมีทั้งหมด 2 ชนิด ได้แก่ 1. คำอุทานบอกอาการก็คือใช้แสดงความรู้สึกต่างๆ 2. คำอุทานเสริมบทก็คืออุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริมนั่นเองค่ะ เรามาดูคำอุทานบอกอาการกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง โธ่ คือคำอุทานแสดงความสงสาร อ๋อ คำอุทานแสดงความเข้าใจ โอ๊ย คำอุทานแสดงความเจ็บปวด เอ๊ะ คำอุทานแสดงความสงสัย ชัยโย คำอุทานแสดงความดีใจ ว้าว คำอุทานแสดงความประหลาดใจ เรามาดูตัวอย่างคำอุทานแสดงอาการกันค่ะ โถ เด็กคนนั้นน่าสงสารจริง อ๋อ การบ้านข้อนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ โอ๊ย ปวดหัวจัง เอ๊ะ ใครเปิดประตูไว้ ชัยโย กลุ่มของเราได้คะแนนเต็ม ว้าว วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลย เรามาดูคำอุทานเสริมบทกันค่ะ ตัวอย่างคำอุทานเสริมบท ชีวิตชีวา วัดวาอาราม ลำบากลำบน ลูกเต้าเหล่าใคร หนังสือหนังหา กระดูกกระเดี้ยว เห็นใช่ไหมคะเด็กๆ คำอุทานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้เรื่องคำอุทานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ